ขอโทษนะครับน้อง พี่เห็นน้องแบบแต่งตัวมี character มากเลยพี่ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปคนแปลกหน้าอยากจะขอถ่ายรูปน้องๆหน่อยได้ไหมขอยืนชิดกันหน่อยได้ไหมน้องเป็นแฟนกันใช่ไหมแบบต่อไหล่กันก็ได้เดี๋ยวลองถอยหน่อยถอยหน่อย ไม่เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เห็นน้องผู้ชายแบบกอดอกได้ ลองลองแบบว่าหันหลังให้กันอ่ะแบบกอดอกก็ได้แบบเมื่อกี้น้องผู้ชายกอดอกด้วยเฮ้ยลองมองมาที่กล้องยิ้มด้วยยิ้มด้วย โอเคลองลองดูรูปก่อนได้ประมาณนี้
Wow.
ขอแบบน้องเดียวๆนะคนไหนก่อนดีน้องคนนั้นโอเคลองลองถอยไปหน่อยโอเคโอเคได้แล้ว
You're so hypnotizing. Could you be the devil? Could you
น้องคนนี้บ้างนะเฮ้ย ลองหันด้านนี้บ้างพร้อมครับหนึ่งสองสาม
The guy I'm calling is my body glowing?
Wow. Okay.